ดรัมเมเยอร์เข้าตรงเออที่จอดรถนะ ที่จอดรถ
สำหรับการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านปราสาทประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีนี้นะคะเราก็ แดงนะคะซึ่งก็ นำ ขบวนด้วย อาเซียนนะคะจากชาติต่างๆนะคะได้มาร่วมในกีฬาสีโรงเรียนบ้านปราสาทด้วยนะคะ เราก็ได้ดำเนินการมาแล้วสองวันค่ะ นะคะนักการพันโรงแล้วก็นักเรียนทุกๆคนนะคะที่มีส่วนร่วมทำให้การดำเนินการแข่งขันกีฬาสีของเรานะคะสำเร็จได้เป็นอย่างดีในสองวันที่ผ่านมาค่ะ
เริ่มจากทีมสีแดงนะครับทีมสีแดงนะครับก็มีผู้ถือป้ายผู้ถือธงนะครับและก็มีขบวนนะการแต่งกายทั้งสิบชาตินะสิบชาติก็มีสิบชาติสิบประเทศแล้วก็มีทางท่านคุณครูยุพาพรคงปัญญนะโอ้เมื่อคืนนี้คุณครูมงคลนะเขียน นะทั้ง เขียนข้อมูลตัวนี้นะครับ
ระวังเราอาจจะได้รับเชื้อ
ได้รักษา ธรรมชาติของเรานะครับให้อยู่คู่โลกของเราโดยเฉพาะการปลูกต้นไม้การรักษา
ก็จะต้องช่วยกันรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนอะไรที่เราสามารถช่วยได้ก็อย่าละเลยนะคะอย่านิ่งนอนใจนะคะต้องช่วยกันค่ะ
ครับก็คงจะรอเวลาสักครู่เดียวนะครับก็ขอแจ้งให้กับผู้ที่จะเชิญธงชาตินะครับเชิญธงชาติ สอง
รู้จักความเป็นผู้นำผู้ตามและมีน้ำใจเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบ
จนกระทั่งอายุได้สิบปีได้แชมป์กีฬาวอลเลย์บอลระดับกลุ่มสามปี
ครับตอนนี้ไฟคบเพลิงนะครับกำลังจุดนะครับนั่นหมายความว่าความยิ่งใหญ่ความรุ่งเรืองของนักกีฬา
ตบมือตบมือ
ขอเสียงปรบมือเลยครับดังๆ
พาเหรดเพื่อที่จะพระราชทาน
นักกีฬาเพลงยอดฮิต สังเกตคุณครูผู้ผู้นำนะครูชุติมาวันนี้สวยเป็นพิเศษ คุณครูชนะธิดาก็สวยครูวริกาก็สุดยอด นะพนิดาอ้าวดูลูก ยิ่งใหญ่ความประสาทของเราไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว เดี๋ยวดูต้นแบบ ถ่ายทอดนี้นะครับได้รับการอนุมัติจากท่านผู้บริหารชุดละพันห้า จะจ่ายสดหลังจาก จบการแข่งขันนี้ โอ้โยกไปเร็ว ตากล้องตอนนี้วิ่งชนกันครับตอนนี้ ถ่ายให้หน่อยเร็ว โยกหน่อยเออเออ
오빤 강남스타일.
อ่าเราโยกหน่อยโยกหน่อย ถ่ายไว้เยอะๆ อ่าจ็อกกิ้ง เออเออ อ่าเลยครับโอ้สวยมากท่านี้ ท่าดีตัก
오빤 강남스타일.
โอ้ทุกท่านอีกรอบ มีคนสั่งว่าอีกรอบหนึ่ง
낮에는 따사로운
อ้าวโซ่
여자, 커피
โอ้ยังไม่ครบยังไม่ครบยก
있는 여자, 밤이 오면
ยังไม่ครบยกครับจบไม่ได้ครับตัวแทนจากโรงเรียนน้องแกโสน ต่อเลยครับ